สวัสดีครับพบกับวิเคราะห์เจาะลึกพื้นฐานรายวันนะครับประจำวันพุธที่ 22 กรกฎาคม 2558 นะครับ เริ่มที่ธนาคารกรุงศรีหรือ BAY นะครับรายงานผลประกอบการไตรมาส 2 ออกมานะครับเป็นกำไรสุทธิที่ 4,300 ล้านบาทนะครับเพิ่มขึ้น 25.7% year on year นะครับ จากการควบรวมกับ BTMU ทำให้ทั้งรายได้ดอกเบี้ยและรายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยเพิ่มสูงขึ้นนะครับ แต่เมื่อเทียบกับไตรมาส 1 ที่ผ่านมานะครับกำไรสุทธิทรงตัวนะครับโดยเพิ่มขึ้นเพียง 0.5% Q on Q โดยกำไรจากการขายทรัพย์สินรอขายนะครับเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้กำไรยังคงเพิ่มสูงขึ้นนะครับที่ขณะที่รายได้อื่นนะครับรวมถึงค่าใช้จ่ายและการตั้งสำรองยังทรงตัวอยู่ในระดับเดียวกับไตรมาสก่อน หลังจากการควบรวมกับ BTMU นะครับและมีการโอนสินเชื่อมาที่ BAY ทำให้ในช่วงไตรมาส 1นะครับ BAY มีสินเชื่อเติบโตถึง 21.1% Q on Q ส่วนในไตรมาส 2นะครับถึงแม้ว่า BAY จะปล่อยสินเชื่อเพิ่มขึ้นได้นะครับแต่ก็เพิ่มขึ้นเพียง 0.9% ทำให้เมื่อเทียบกับสิ้นปี 57 นะครับ BAY ปล่อยสินเชื่อเพิ่มขึ้นได้แล้ว 22.1% year to date นะครับ ทางด้าน NPL ลดลงเล็กน้อยนะครับเนื่องจาก BAY มีการขาย NPL ออกไป ผลจากการรับโอนสินเชื่อมาในปลายไตรมาส 1 นะครับรวมไปถึงการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงตามการลดลงของอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะครับ ส่งผลให้ส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยสุทธิของ BAY ในช่วงไตรมาส 2 ปรับลดลงมากนะครับเหลือ 4.1% นะครับจาก 4.5% ในไตรมาสก่อน และจากส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยที่ปรับลดลงมากนี่เองนะครับทำให้ทั้งฝ่ายนะครับปรับลดประมาณการกำไรสุทธิของ BAY ลง 7.6% นะครับ เหลือ 17,000 ล้านนะครับจากเดิมที่คาดไว้ที่ 19,000 ล้าน จากการปรับลดประมาณการกำไรสุทธิลงนะครับส่งผลให้ราคาพื้นฐานปรับลดลงด้วยนะครับเหลือ37 บาทนะครับ ยังมองว่าหลังจากควบรวมกับ BTMU นะครับจะทำให้ BAY มีความแข็งแกร่งทางด้านการเงินเพิ่มขึ้นมากนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีการปรับราคาพื้นฐานลงแต่เมื่อเทียบกับราคาปัจจุบันยังมีส่วนต่างอยู่พอสมควรนะครับจึงแนะนำซื้อนะครับสำหรับ BAY ต่อที่ Mac Group นะครับทางฝ่ายประมาณการกำไรไตรมาส 2 ของ Mac นะครับอยู่ที่177 ล้านบาทนะครับเพิ่มขึ้น 1.9% year on year นะครับถึงแม้ว่ายอดขายจะเพิ่มขึ้นถึง 11.3% year on year นะครับมาที่908 ล้านบาท อย่างไรก็ตามนะครับถึงแม้ว่ายอดขายจะโตได้ดีนะครับแต่กำไรของบริษัทเพิ่มขึ้นในอัตราที่น้อยกว่านะครับเนื่องจากถูกกดดันด้วยค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นในการขยายสาขานะครับ โดยทางฝ่ายประเมินสัดส่วนค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารต่อยอดขายในช่วงไตรมาส 2 อยู่ที่ 36% นะครับเพิ่มขึ้น 5% year on year โดยแบ่งสัดส่วนการเพิ่มขึ้น 3% มาจากค่าเช่านะครับและค่าใช้จ่ายด้านบุคลากร 1% มาจากค่าเสื่อมราคาและอีก 1% มาจากค่าใช้จ่าย ที่เพิ่มขึ้นในด้านอื่นๆ ทางบริษัทนะครับปรับเป้ากำไรปี 58 ลงนะครับจากการปรับเป้ายอดขายลงนะครับจากเดิมคาดโต 15-20% ลดลงเหลือ 10% ถึง 15% นะครับทำให้ประมาณการกำไรของปีนี้ที่บริษัทคาดไว้นะครับจะมีค่ามูลค่าใกล้เคียงกับปีก่อนหน้า ทางฝ่ายเองนะครับก็มีการปรับกำไรปี 58 ลงด้วยนะครับ 10.5% นะครับอยู่ที่747ล้านนะครับ เพิ่มขึ้นจากปีก่อนเล็กน้อยนะครับ 5% เนื่องมาจากการปรับลด เป้ายอดขายในช่วงครึ่งปีหลังนะครับที่ทางฝ่ายประเมินว่าจะกลับมาโตได้ไม่มากนะครับ จากภาวะการบริโภคที่ยังซบเซานะครับรวมถึงการปรับค่าใช้จ่ายในการขายเพิ่มขึ้น โดยประเมินสัดส่วนค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารต่อยอดขายอยู่ที่ 36% นะครับเป็นการปรับเพิ่มจากการขยายสาขามากขึ้น ทางฝ่ายยังคงคำแนะนำซื้อนะครับแต่มีการปรับราคาพื้นฐานปี 58 ลงนะครับ จากการปรับกำไรสุทธิลงนะครับ โดยให้ราคาพื้นฐานอยู่ที่ 16.8 บาทนะครับสำหรับ Mac Group ยังคงคำแนะนำซื้อนะครับสำหรับ Mac ต่อที่ Market News นะครับ เมื่อวานนี้มี 2 ธนาคารนะครับรายงานผลประกอบการไตรมาส 2 เพิ่มเติมออกมานะครับโดย BBL นะครับมีกำไรสุทธิ 8,000 ล้านนะครับต่ำกว่าที่ทางฝ่ายตลาดคาดไว้นะครับตัวลดลง 11% year on year นะครับและ 14.6% Q on Q ส่วน KTB นะครับมีกำไรสุทธิ 8,400 ล้านบาทนะครับเพิ่มขึ้น 10.9% year on year และ 7.4% Q on Q ดีกว่าที่ทางฝ่ายและตลาดคาดไว้มากนะครับ ทั้ง BBL และ KTB มีสินเชื่อเพิ่มมากขึ้นนะครับโดย BBL เพิ่มขึ้น 0.9% Q on Q นะครับและ 0.4% year to date ส่วน KTB เพิ่มขึ้น 1.3% Q on Q และ 1.2% year to date นะครับ ทางด้าน NPL นะครับ BBL มี NPL เพิ่มขึ้นถึง 16.1% Q on Q เป็น 55,000 ล้านนะครับ ในขณะที่ KTB มี NPL ลดต่ำลงนะครับ 0.7% Q on Q เป็น 68,000 ล้าน ถึงแม้ว่า2ธนาคารจะมีกำไรสุทธิไม่เป็นไปตามคาดนะครับแต่ทางฝ่ายยังคงประมาณการกำไรปี 58 ของ BBL ที่ 35,000 ล้านนะครับและ KTB ไปที่ 30,000 ล้านเช่นเดิมนะครับ คงราคาพื้นฐาน BBL ไว้ที่202 บาทแนะนำซื้อนะครับและคงราคาพื้นฐาน KTB ไว้เช่นเดียวกันนะครับที่21 บาทแนะนำซื้อ อีกตัวนึงคือ RCL นะครับไตรมาส 2นะครับปกติเป็นช่วง High Season นะครับแต่เนื่องจากการแข่งขันด้านราคาที่สูงนะครับทำให้รายได้เฉลี่ยนะครับ ลดลงทั้ง Year on Year และ Q on Q ในขณะที่จำนวนตู้ที่ขนส่งก็ลดลงนะครับซึ่งส่วนหนึ่งมาจากการเลือกคู่ค้าและเส้นทางขนส่งที่สร้างผลกำไร ประกอบกับการบริหารต้นทุนที่มีประสิทธิภาพนะครับและราคาน้ำมันที่ลดลง จึงทำให้ยังคงมีกำไรได้นะครับแต่กำไรจะลดลงทั้ง Year on Year และ Q on Q ภาวะสถานการณ์ที่ยัง oversupply นะครับความต้องการขนส่งที่ยังอ่อนนะครับและการแข่งขันด้านราคาของกลุ่มเรือใหญ่ ยังคงกดดันการดำเนินงานอยู่นะครับ โดยในครึ่งปีหลังคาดรายได้เฉลี่ยยังไม่ฟื้นนะครับและจำนวนตู้ที่ขนส่งจะลดลงนะครับแต่ต้นทุนน้ำมัน และความสามารถในการบริหารต้นทุนจะยังช่วยให้มีกำไรได้อยู่ คาดจะยังเห็นกำไรในปี 58 โตได้ year on year นะครับแต่จะไม่สูงมากนะครับทางฝ่ายจะปรับประมาณการลงนะครับและจะพิจารณาคำแนะนำอีกครั้งนะครับสำหรับ RCL สำหรับวันนี้มีแค่นี้ครับสวัสดีครับ